สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สายวิ่งสายรูดมา หนึ่ง สาม นะครับผมในรอบพิเศษ และก็ สอง สอง สายเบิ้ลนะครับผม สำหรับในรอบปกติมา สองเก้าเก้าสอง สายวิ่งสายรูดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ สองเก้า นะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี มา เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ จะอยู่ที่สอง สองแล้วก็แปดนะครับผม สองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า และก็สองหก แปดมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และก็แปดหก สำหรับตัวกันนะครับผม สี่สาม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหกสองหนึ่ง ห้าสองสาม ห้าแปดหนึ่ง และก็หนึ่งแปดสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิกกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ